พระศาสดาเนี่ยไล่ลำดับอย่างนี้ ลำดับแรกเลยพวกหวังผลในทาน เคยให้แล้วหวังผลไหม หวัง มีจิตผูกพันในผลไหม สลักชื่อกันเต็มเลยใช่ไหม อ่าโหตามนะ ไม่ได้เลย อ่า คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ไหมเคยคิดไหม อ่าเคย ไอ้พวกเนี้ยบวยสุดเลย นะ พวกนี้จะไปเป็นนี่พระเจ้าบอก เนี่ย เขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีป โคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะ เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมา เป็นอาคามี สูงขึ้นไปเนี่ยพุทธเจ้าบอกยังไง เขาไม่หวังผล ไม่มีจิตผูกพันไม่มุ่งการสั่งสม แต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดี อ่าเคยนึกไหม อ่าให้ไปมันดี นะ พวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่เมื่อตายแล้วก็ต้องเป็นผู้กลับมาสู่สังสารวัฏอีกเหมือนเดิม อีกพวกหนึ่งไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีแต่ให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาเคยไหม เคยอ่า ไอ้พวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นยามานะ แต่หลังจากตายจากชั้นยามาต้องกลับมาสู่สังสารวัฏ <coughs> ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อีกพวกเขาคิดว่า สมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า เคยคิดบ้างไหม เออเป็นนักบวชไม่ได้หุงหาอาหารนะให้ซะหน่อยนะ นะ พวกนี้เป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง นะ บางพวกก็ ทำตามฤาษีในครั้งก่อนนะ พวกนี้ก็ไปเกิดเป็นนิมมานรดี นะ อีกพวกหนึ่ง เนี่ยเพื่อความปลื้มใจอย่างที่บอกไปเมื่อครู่นี้ นะไปเป็นเทวดา ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี พวกสุดท้ายเลย ไม่หวังผลไม่ผูกพัน ไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่คิดว่าทำตามประเพณี นะ ไม่เพื่อความปลื้มใจปีติใจ แต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต พวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง และเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาเป็นอนาคามี เป็นอริยบุคคลได้ ตอนนี้ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตทำยังไง เพราะเขาได้เป็นอนาคามีเขาได้เป็นอริยบุคคล คือเขาได้ทั้งผลใหญ่ไปเป็นเทวดาด้วยและได้อานิสงส์ใหญ่ คือเป็นอริยบุคคลด้วย นะ ก็แสดงว่าการให้ทานวางจิตแบบนี้เป็นอริยบุคคล นะ ไม่ต้องหวังผลไม่ผูกพัน ไม่มุ่งการสั่งสม และอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ นะ และการคิดทุกแบบไม่เอาแต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต แล้วปรุงแต่งยังไงโยม ก็ต้องไปสู่ที่โยมคนนี้เขาพูด ว่าวางจิตละความตระหนี่ พระเจ้าตรัสบอกโสดาบัน ให้ทานแบบโสดาบันให้ยังไง โยมต้องมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน พวกนี้ เป็นอริยบุคคลโสดาบัน พุทธเจ้าบอกเธอมีคุณธรรมสี่อย่างนี้มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีการให้ทานโดยวางจิตละความตระหนี่ ยมได้ โสดาบันบุคคล ตามที่ตรัสไว้กับช่างไม้ในพระสูตรนี้ เห็นนะ ดังนั้นคำพระศาสดาของเรา เอาไว้ใช้ในการ วัดสอบความถูกต้อง และจะทำให้เรารู้เทคนิค แง่มุม ในการกระทำอย่างเดียวกัน โยมวางจิตผิด ยังเป็นปุถุชนโยมวางจิตถูกเป็นอริยบุคคล ก็ให้เท่ากันแต่คนนี้เป็นอริยะไปแล้ว นะ เพราะวางจิตถูกต้อง